เป็นคุณแม่ลูกอ่อนก็มักจะมีวันวุ่นๆทั้งวัน ต้องดูแลเจ้าตัวน้อย ทั้งทำงานบ้าน นี่ก็ของเจ้าตัวน้อยอีกนั่นแหละ ส่วนนี่ก็ของคนในบ้าน ไหนจะต้องทำสิ่งที่ชอบ ทั้งของคาว ของทอด แล้วก็ของหวาน
หืม
ต้องดูแลคนที่เรารัก และสำคัญที่สุดสำหรับคุณแม่อย่างเราคือ การได้ทานอาหารที่เราโปรดปรานกับคนที่เรารัก
กินแบบนี้ระวังนะท่อน้ำนมจะอุดตันจะปั๊มนมไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูมีตัวช่วยค่ะ
ส่วนอาถรรพ์คุณแม่หลังคลอดที่ห้ามทานนู่นทานนี่นะหรอ ฝันไปเถอะเป็นคุณแม่ทั้งทีทำไมจะกินสิ่งดีๆไม่ได้ ใหม่ Jessie Mind ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารป้องกันท่อน้ำนมอุดตัน อร่อยได้ไม่ต้องกลัวน้ำนมหด